คำถามนมัสการนั่งสมาธิสักพักแล้วมีความรู้สึกเหมือนหัวข้างในหมุนเหมือนมีวงแหวนดาวเสาร์ หมุนรอบๆจะกำหนดอย่างไรเจ้าคะโยมกำหนดว่ารู้หนอรู้หนออายุ55ปีเดินจงกรม เพราะคุณนั่งเนี่ยคุณจะ ตกลมลึกแล้วก็จะมี ลมธาตุลมในตัวคุณน่ะ ธาตุลมคุณอาจจะเด่นเลยแบบ นั่นเนี่ยบางคนก็ธาตุดิน นะครับบางคนก็ธาตุน้ำยวบยาบยวบยาบ นะครับ อ่อนไหวโคงเคงเนี่ยธาตุสี่ เด่นตัวไหนนั่นเนี่ยนะครับ มันเป็นวิทยาศาสตร์เลยแต่เราไม่รู้ไงไม่มีใครบอกเราก็เลย มองเรื่องกฎแห่งกรรมกับปาฏิหาริย์ก่อน ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์เลย อยู่บนพื้นฐานของเดาเอาไสยศาสตร์ นะครับมากกว่า นะครับดังนั้นคุณวิทยาศาสตร์มันตอบได้หมดครับ ยกเว้นว่าฝรั่งเนี่ยเขาต้องมีเครื่องมือสร้างแล้วก็มีการทำวิจัย